สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้อาจจะพูดถึงเกี่ยวกับ AR40 นะครับทำไมต้องพูดถึง AR40 หรือ ระดับโลก 5 นะ ก็เพราะว่า ระดับโลก 5 เนี่ย คือตอนที่เราขึ้น rank ผจญภัย 40 เนี่ย มันอัพของมันเองเลยนะ ไม่ต้องผ่าน quest นะครับ มันบังคับอัพเลย แล้วก็ในโลก 5 เนี่ยศัตรูจะเก่งขึ้นเยอะค่อนข้างมาก ถึกขึ้นตีแรงขึ้นนะครับ ในขณะที่ตัวละครของเราเนี่ยจะเก่งขึ้นไม่เยอะ เพราะว่าทรัพยากรมีไม่ค่อยพออัพนะครับ อันนี้มันเป็นช่วงประมาณท้ายเกมละ ผมตีว่า 40 เป็นต้นไปนี่คือถือว่าท้ายเกมสำหรับใน patch ปัจจุบันแล้วนะ แล้วก็ศัตรูเก่งขึ้น ซึ่งถ้าในศัตรูในโลกทั่วไปเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหาอะไรใหญ่มาก แต่พอมันเป็นพวก dungeon domain อะไรทั้งหลายนะครับ มันยากขึ้นเยอะเลย แล้วก็มีหลายคนไม่ผ่านหรืออาจจะฆ่าไม่ทันอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้ก็จะพูดถึงสิ่งสำคัญที่เราควรรู้ควรเตรียมเอาไว้ก่อนที่จะขึ้น AR40 หรือขึ้นแล้วก็ทำได้นะครับผม โอเค เริ่มที่เรื่องแรกนะครับ ก็คือเราเนี่ยควรจะมีตัวละครหลักที่เป็นตัว damage 2ตัว คือควรทุ่มทรัพยากรปั้นแค่ 2 ตัวก็พอ นะครับ ไม่ควรปั้นมากกว่านี้ เพราะว่า ทรัพยากรเนี่ยถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยบอกเลยว่าไม่พอแน่นอน โดยเฉพาะถ้าเป็นคนที่ไม่ได้เติม Battle Pass เนี่ย ผมว่า 2 ตัวนี้คือ limit แล้วนะครับ แล้วควรจะเป็นคนละธาตุกัน รวมถึงถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรทำ damage กายภาพได้ อย่างที่ผมเลือกนะครับ ก็คือตัวของเซงหลิงกับฟิตเป็น damage หลัก เพราะว่าคนละธาตุกัน แล้วก็ทั้ง 2 ตัวเนี่ย ทำ damage กายภาพโจมตีปกติเป็นกายภาพได้ เพราะว่ามันทำให้เราสามารถรับมือศัตรูได้หลากหลายนะครับ แล้ว 2 ตัวนี้ก็ combo กันเองได้ดีด้วย แต่แน่นอนไม่ได้บังคับว่าต้อง 2 ตัวนี้นะครับ อันนี้คือ ผมแค่มองว่ามันเป็น4ดาวที่เป็นมิตรกับสายฟรีดีที่สุดในปัจจุบันถ้าจะปั้นนะ แต่ใครจะปั้นตัวแบบ5ดาวดีลุกหรือจะเอา4ดาวตัวอื่นเนี่ยก็ได้ แต่ผมยกตัวอย่างอย่างถ้าเราปั้นลิซ่าเนี่ย เราไปเจอศัตรูที่ไม่โดน damage สายฟ้าเลยเนี่ย มันจะลำบากไง เพราะลิซ่าทำ damage สายฟ้าหมดเลยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆ แล้วก็ผมแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะ คือแนะนำมากๆเลย ควรมีไฟอย่างน้อย1ตัว เพราะว่าธาตุไฟเนี่ยจะมีประโยชน์ใน Abyss มากๆนะครับ ซึ่ง Abyss ก็ เป็นแหล่งในการหาเงินหาเพชรช่วงท้ายเกมที่สำคัญนะครับ สรุปก็คือควรมีตัว damage 2ตัวอย่าปั้นเกินกว่านี้ แล้วก็ควรมีไฟสักตัวหนึ่ง แล้วก็ควรทำ damage กายภาพด้วยนะครับทำได้ด้วยถ้าเป็นไปได้ ตอนนี้พอเราเลือกตัวละครที่จะเป็น damage หลักของเรา 2 ตัวได้แล้วนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือส่วนของอาวุธ ผมต้องบอกก่อนว่าอาวุธเนี่ยสำคัญกว่าเลเวล ผมขอพูดถึงอาวุธก่อน เพราะว่า พลังโจมตีพื้นฐานของตัวละครของเราที่จะเอาไปคำนวณ damage ในขั้นต่อๆไปนะครับมันคำนวณจากค่าพลังโจมตีพื้นฐานของตัวละครบวกกับพลังโจมตีพื้นฐานของอาวุธนะครับ ในส่วนการคำนวณ damage เนี่ยผมขอให้ไปดูในวิดีโออธิบายทุกค่าพลังนะเพราะว่าผมอธิบายแบบละเอียดไว้แล้ววิดีโอนี้ผมจะพูดแค่คร่าวๆแต่พื้นฐานก็คือโจมตีพื้นฐานเนี่ยมาจากอาวุธกับตัวละคร ซึ่งของตัวละครเนี่ยผมตีว่าอย่างช่วงเลเวล 70-80 นี้น่าจะไม่ถึง200ขณะที่อาวุธเนี่ยมันปาไป400กว่าได้นะครับเพราะฉะนั้น damage หลักๆของตัวละครเนี่ยพื้นฐานจะมาจากอาวุธเพราะฉะนั้นอาวุธเนี่ยคือความสำคัญอันดับหนึ่งเลยที่ควรจะอัพให้เต็มไม่ใช่เลเวลตัวละครแต่เป็นอาวุธนะครับที่ควรจะต้อง อัพเสริมพลังให้เต็มเท่าที่จะเต็มได้ในแต่ละขั้นนะ ต่อมาก็คือในส่วนของพรสวรรค์นะครับ เพราะว่าพรสวรรค์สามารถอัพได้นะครับผมคิดว่าน่าจะประมาณโลก30ขึ้นมั้ง25หรือ30ขึ้นมั้งจะเริ่มอัพได้นะครับ แล้วมันเป็นส่วนที่สำคัญมากเพราะว่าทุกครั้งที่เราเพิ่มเลเวลเนี่ย อัตราส่วนความเสียหายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงประมาณเลเวล2ถึง4เนี่ยจะใช้ของอัพไม่เยอะมากแต่ว่าค่าพลังที่ได้เนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นตัวละครหลักของเรานะครับที่เป็นตัว damage ควรจะมี skill อยู่ที่อย่างต่ำเนี่ยคือ4แล้วก็อาจจะดูว่าตัวนั้นเน้น skill ไหนเป็นหลักก็อาจจะเน้นอัพ skill นั้นให้ขึ้น6ก่อนนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้ว อย่างผมเนี่ยคือตอนนี้อัพถึง6หมดเลยนะเพราะว่าหลังเลเวล6ไปเนี่ย มันจะอัพค่อนข้างยากนะครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องเลเวลบ้างซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับพรสวรรค์อันสุดท้ายก็คืออันที่ปลดล็อกตอนที่เราเลื่อนขั้นตัวละครขึ้นขั้นที่4นะครับ คือตัวละครหลายๆตัวเนี่ย จะมีพรสวรรค์อันนี้ที่ดีมากๆนะครับแล้วแต่ตัวไป ซึ่งถ้าเป็นตัวละครหลักของเราเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับก็คือต้องเลเวล60แล้วก็ปลดล็อกขึ้น70อันนี้ให้ดูตัวอย่างนะ คือเราแค่เลเวล60จากนั้นเราเลื่อนขั้นนะครับเพื่อปลดล็อกให้ถึง70ได้แต่เราจะอัพไม่อัพนี่คือแล้วแต่นะครับอย่างน้อยเนี่ยคือเอาพรสวรรค์ ซึ่ง อย่างตัว support บางตัวก็อย่างเวนตี้เนี่ยมันก็มีพรสวรรค์อันนี้ที่ดีมากๆเพราะฉะนั้นถึงผมจะเอามาเป็น sup ไม่ได้เน้น damage ก็จริง แต่พรสวรรค์มันดีผมก็เลือกที่จะเอาทรัพยากรมาอัพนะครับถือว่าคุ้มไงแต่ว่าพอปลดล็อกแล้วผมก็ไม่ได้อัพต่อทิ้งไว้ที่60แต่แน่นอนว่าถ้าเป็นตัว damage หลักเนี่ยก็พยายามอัพให้เต็มเท่าที่จะเต็มได้เลยเพราะว่า นอกจากมันบวกเพิ่มในส่วนค่าพลังพื้นฐานนะครับ เลเวลของตัวละครกับเลเวลของศัตรูมันมีผลนะคือถ้าเลเวลของเราน้อยกว่าศัตรู damage ที่เราทำได้จะเบาลงนะครับมันมีสูตรอยู่ แล้วก็ถ้าเลเวลเราเยอะกว่าเนี่ยเราก็โจมตีได้แรงขึ้นเพราะฉะนั้นเลเวล มีส่วนทั้งค่าพลังแล้วก็ damage ที่ทำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเลเวลเนี่ยจะทำให้คอมโบธาตุ ประเภท overload นำไฟฟ้าช็อตไฟฟ้ากระจายเนี่ยแรงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าตัว support ตัวไหนเราเอามาเน้นในส่วนของการ combo ธาตุมากๆนะ ก็อาจจะต้อง up level ให้เยอะขึ้นด้วยนะครับ มันจะได้ combo ธาตุได้แรงขึ้นนะครับผม เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของค่าพลัง artifact กับอาวุธ ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าค่าพลังหลักของ artifact ที่ดีที่สุด จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะ ผมคิดว่าน่าจะมีหลายคนที่ AR ก็เอาโจมตีเปอร์เซ็นต์บวกรัวๆ เพื่อที่จะทำค่าพลังตัวละคร ให้ตัวเลขพลังโจมตีมันสูงอ่ะ2,000 บ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าตรงนั้นเยอะแล้วจะดีที่สุด ที่ดีกว่าโจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือโบนัส damage ไม่ว่าจะเป็นกายภาพหรือธาตุก็ตาม เอาให้มันตรงกับตัวละครนั้นๆ แต่ boost damage ของตัวละครได้เยอะกว่าโจมตีเปอร์เซ็นต์อย่างเดียว อันนี้ผมย้ำตรงนี้นะ ถ้าใครงงนะครับ ไปดูอธิบายทุกค่าพลังแล้วก็การคำนวณนะครับ อธิบายไว้แล้ว ตรงนี้ผมสรุปคร่าวๆ อย่าเน้นโจมตีเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวนะครับ มันไม่ใช่ choice ที่ดีที่สุด มันต้องมีโบนัส damage ธาตุหรือกายภาพที่ตัวละครเราเหมาะด้วย คราวนี้เวลาเราจะใส่ artifact นะครับ นาฬิกาแก้วกับหมวกเนี่ย มันจะ มีหลาย option เลือกยังไง อย่างแรกเลยนาฬิกาเนี่ย ถ้าเป็นตัว damage นะ โจมตีเปอร์เซ็นต์ดีสุด มันมีหลักๆแค่ choice นี้นะครับ มีในส่วนของฟื้นไม่ตายด้วย แต่ยังไงถ้าเป็นตัว damage หลัก โจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ดีที่สุด คราวนี้ส่วนของแก้วเนี่ย โบนัส damage ที่เหมาะกับตัวละครนั้นๆ เช่น ถ้าเราเน้นกายภาพก็โบนัสกายภาพ ถ้าเราเน้น damage ไฟก็ใช้ไฟ ดีกว่าโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ ดีกว่าในแทบจะทุกสถานการณ์เลยละกัน แต่ว่ามันหาค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเนี่ย เราใช้โจมตีเปอร์เซ็นต์ได้ ตอนนี้ในส่วนหมวกเนี่ย มันก็มีทางเลือกเยอะ แล้วเราจะใช้ยังไง ให้เราดูที่อาวุธครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอาวุธของเราโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะ นาฬิกาเราโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ แก้วเนี่ยอาจจะเป็นโบนัส แต่ว่าเรามีโจมตีเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว 2 แหล่ง เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำเป็นโอกาสครินะครับ บางคนอาจจะมี 3 แหล่งเลยก็ได้นะ ใช้เป็นโอกาสคริจะเพิ่ม damage โดยรวมได้มากกว่า ถ้าอาวุธเป็นโอกาสคริหมวกเนี่ยก็อาจจะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ หรืออาจจะเป็น damage คริก็ได้ อยู่ที่ว่าในส่วนของแก้วเนี่ยเราใช้อะไร ถ้าแก้วเราใช้โบนัส damage แล้ว ก็อาจจะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราใช้โจมตีเปอร์เซ็นต์ในแก้วนะ ก็คือเรามีโจมตีเปอร์เซ็นต์2อันแล้วเนี่ย ก็อาจจะปิดด้วย damage คริแทน ถ้าอาวุธเป็น damage คริหมวกผมก็แนะนำเป็นโอกาสคริมันจะได้คู่กันได้นะครับ แล้วถ้าอาวุธเป็นพวกค่าพลังอื่น เช่นฟื้นไม่ตายหรือชำนาญธาตุเนี่ย อันนี้ก็อาจจะใช้โจมตีเปอร์เซ็นต์หรือโอกาสครินะครับ อยู่ที่ว่าแก้วเนี่ยเราใช้อะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือตัวละครทุกตัวในเกมนะครับ มันจะได้ค่าพลังจากการเลื่อนขั้น นะครับ อย่างของเคอร์ชิงจะได้เป็น damage คริแล้วก็อย่างฟิตจะได้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ บางตัวก็ได้เป็นโบนัสธาตุ บางตัวก็ได้เป็นฟื้นไม่ตาย อันนี้ก็คือต้องดูด้วยว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยมีค่าพลังอะไรที่ได้มาฟรีๆอยู่แล้ว แล้วก็ปรับในส่วนของ artifact ให้เหมาะสมนะครับ อันนี้ต้องดูเป็นตัวๆไปนะ ต่อมามาพูดถึง Artifact ของตัวละคร Support บ้างนะครับ ซึ่ง Artifact ของตัวละคร Support เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เน้นเรื่องค่าพลังมาก หลักๆแล้วเราจะเน้นที่โบนัสเซตซึ่งมันจะมีอยู่ประมาณ 4 เซตนะครับ ที่ใช้กันบ่อยๆ นั่นก็คือ Instructor นะครับ เพิ่มความชำนาญ แล้วก็ตัวอย่าง DXI เอาไว้ช่วยฟื้นไม้ตายให้คนในทีมได้ แล้วก็อย่าง No Base นะครับ เอามาเพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย แล้วก็ buff ให้ตัวละครคนอื่นในทีมเนี่ยอ๋อทั้งหมดเลยนะครับ โจมตีแรงขึ้นได้ อะไรประมาณนี้นะครับสโกล่าก็ช่วยฟื้นไม้ตายได้เหมือนกัน คือไอเดียที่จะบอกก็คือว่าถ้าเป็นตัวละคร sup เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องทุ่มทุนเยอะมาก แค่หาเซตให้เหมาะสมก็พอ ลืมเซตนี้ไป อันนี้คือเซตของธาตุลมนะ ก็คือลดต้านทานของศัตรู ช่วยเร่ง damage ให้ตัว damage หลักได้นะครับ เรื่องต่อมาคือรู้เกี่ยวกับเกราะแล้วก็ค่าความต้านทานของศัตรูเริ่มที่เกราะก่อน ก็คืออย่าง Abyss Mage ก็คือพวกตัวเวทนะครับ ตอนนี้มีแค่ 3 ธาตุแล้วมันก็จะมีเกราะธาตุของมัน ซึ่งมันก็จะมีแพ้ทางตามนี้นะครับ แล้วก็พวกฟาตุยก็คือพวกที่เป็นทหารนะครับ มันมีหลายธาตุมาก แล้วก็มันจะแพ้ธาตุตามนี้ คือบางตัวไม่เหมือนกันนะ อย่าง Abyss Mage ธาตุน้ำมันจะแพ้น้ำแข็ง พอมันโดนแช่จากน้ำแข็งเนี่ย ใช้ลมเป่าทำลายเกราะได้ แต่ถ้าเป็นตัวธาตุน้ำของฟาตุยเนี่ย มันจะแพ้สายฟ้านะครับ ไม่ได้แพ้น้ำแข็ง อันนี้คือไม่เหมือนกัน อันนี้จะ save เป็นภาพเอาไว้ก็ได้นะครับ อันนี้คือควรจะรู้แล้วก็มีประโยชน์มากเวลาลงดัน แล้วก็ลง Abyss สำคัญมากเลยแหละ ถ้าเราไม่มีธาตุที่เอาไว้ทำลายเกราะได้นี่คืองานหยาบแน่นอน แล้วก็ในส่วนของความต้านทานธาตุศัตรูตารางนี้นะครับ ข้างบนนี้ก็คือเป็นธาตุต่างๆ แล้วก็อันนี้คือเป็น damage กายภาพ เหมือนอย่างถ้าเป็น slime เนี่ยก็คือมีค่าความต้านทานอยู่ที่ 10% หมดเลย ยกเว้นอันขวานะครับ ก็คือธาตุของมัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็น slime ธาตุน้ำเนี่ย มันจะมีความต้านทานธาตุน้ำเป็น infinity หรือก็คือไม่โดน damage เลย โดนเป็นศูนย์เลยนะครับ ถ้าเป็น slime ไฟก็คือไม่โดน damage ไฟเลย หรืออย่างถ้าเป็นตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เป็นเวทนะ ถ้าเป็นตัวเวทธาตุสายฟ้าก็คือมีต้านทานสายฟ้า 50% ถ้าเป็นตัวเวทไฟก็มีต้านทานไฟ 50% อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็สำคัญมาก อย่างพวกตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่ๆที่มีเกราะธาตุดินอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ค่อยโดน damage ธาตุดิน แล้วก็ต้านกายภาพเยอะ Rune Guard ก็มีต้านกายภาพ 70% คือเยอะมาก ต้องเอา damage ธาตุโจมตีนะครับ แล้วก็อย่างดอกไม้เนี่ย ตอนปกติมันจะมีค่าต้านทานสูงมากนะครับ แต่ว่าพอมันโดน stun ค่าต้านทานของมันจะลดลง เพราะฉะนั้นเราก็ควรเร่งทำ damage ตอนที่มันโดน stun อยู่นะครับ ในชั้น 10 นี้บอกเลยว่ารำคาญมากนะครับ Pyro Flower <laughs> แล้วก็ส่วนที่เหลือ อย่างพวกฟาตุยเนี่ย ก็แพ้ damage กายภาพนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เอาไว้ save ไว้ดูได้ช่วยได้เหมือนกันเอาไว้จัดทีมแก้ทางได้ครับ ข้อต่อมาคือเรื่องเกี่ยวกับอาหารนะครับก็คือการกินอาหาร buff เนี่ย มันช่วยได้นะเพราะว่าอาหาร buff พวกนี้ มันใช้ใน Abyss ไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วประโยชน์ของมันเนี่ยก็มีแค่เอาไว้เวลาลงดันนะครับในปัจจุบันนี้คือหลักๆเอาไว้ buff เวลาลงดันแค่นั้นเองซึ่งมันก็มีทั้งเพิ่มป้องกันเพิ่มโจมตี หรือ buff damage เพิ่มต้านทานธาตุต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ลงดันไม่ไหวเนี่ยก็อย่าลืมกินอาหารนะคือใช้ไปเหอะนะครับสุดท้ายแล้ว มันก็ได้ใช้แค่ในดันนี่แหละมันใช้ Abyss ไม่ได้นะครับผม ข้อต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ dungeon บ้างแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของทางช่องก่อนนะครับนั่นก็คือร้าน PowerPay นะครับร้านรับเติมเกมที่เปิดมานานนะครับแล้วก็ทำงานเร็วมีความปลอดภัยสูงเครดิตดีมากแล้วก็ตอนนี้มีแพ็กเกจลดราคาจาก 3,000 เหลือ 2399 นะครับลดเยอะมากแล้วก็สามารถเอาโค้ดที่ขึ้นข้างล่างแหละแจ้งไปกับทางร้านเพื่อรับส่วนลดเพิ่มได้นะครับผม โอเคในส่วนของ dungeon แต่ละอันนะครับ ข้อนี้ที่จะพูดเลยก็คือ อ่านรายละเอียดของ dungeon นะครับมันมีภาษาไทย ยังไงอย่างเช่น dungeon นี้นะครับมันบอกว่าเมื่อเกิดปฏิกิริยาละลายนะครับ ก็คือไฟบวกน้ำแข็งเนี่ย จะปล่อยระเบิดพลังงานสร้างความเสียหายแก่ศัตรูก็คือมันเป็นการ buff ในส่วนของ
疲れましたか？
combo ละลาย
ここで少し休みましょう。
แต่ว่าถ้าเกิดเราทำนำไฟฟ้า
今お茶をご用意しますね。
จะเกิดเป็นความเสียหายใส่ตัวเองนะครับด้วยระเบิดแรงสูงหมายความว่าไงหมายความว่าดันนี้เนี่ย
お砂糖はどうしますか？酢？
เราควรจะใช้ไฟแต่ไม่ควรใช้สายฟ้า
それともなしでしょうか？
ซึ่งมันสำคัญมากนะครับเพราะว่าสมมุติเราไปเล่นกับคนอื่นใช่ไหม แล้วในดันนี้มันไม่ควรใช้สายฟ้าเราเอาตัวสายฟ้าไปเนี่ยเราโดนเตะนะครับ <laughs> และถ้าเป็นผมผมก็เตะด้วยเพราะแสดงว่าไม่ได้อ่านอะไรเกี่ยวกับดันเลยนะคือควรอ่านนะครับอ่านแล้วทำความเข้าใจมันไม่ได้ยากอะไรมากภาษาเขาภาษาไทยนะครับจะได้ไม่โดนเตะไม่โดนด่านะครับ คราวนี้มาให้ดูตัวอย่างแล้วกันว่ามันส่งผลยังไง อันนี้อย่างถ้าเป็นธาตุไฟนะครับทำให้เกิด ละลายไหมมันเป็นวงระเบิดเมื่อกี้นะครับคือเป็น damage เสริม แล้วถ้าเกิดผมใช้เป็นสายฟ้าล่ะ เนี่ยผมทำนำไฟฟ้านะครับผมโดนช็อต
団体の名において、
แล้วผมก็ตาย
この世界に
นี่หมายความว่าเราเนี่ย
この公女の居場所がないのかしら。
ไม่ควรจะใช้ธาตุสายฟ้าคืออย่างฟิตเนี่ยมันทำ damage กายภาพได้เพราะฉะนั้นเราแค่เอานกมายิงก็ได้ไม่ใช่เอานกยิงสิยิงธรรมดาไม่ใช้นกก็ได้นะครับคือถูกต้องแต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ใช้ธาตุอื่นดีกว่าโดยเฉพาะถ้าเราเล่นในโหมดหลายคนเนี่ยก็เอาพวกธาตุไฟหรือตัวธาตุลมมาซับเพื่อนก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งข้อสุดท้ายเลยก็คือ buff ของศัตรูครับ เมื่อกี้ตอนเล่นเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีน้ำแข็งขึ้นที่เท้าผมเนี่ยขึ้นละ มันเป็น buff ของศัตรูซึ่งเราสังเกตจากที่เท้าศัตรูได้ อย่างไอตัวเนี้ย มันจะมีออร่าที่เท้าของมัน มันคือตัวที่ถือ buff น้ำแข็งอันนี้ เพราะฉะนั้น เราควรจะฆ่ามันก่อน เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องโดน debuff ตรงนี้นะครับ เราจะได้เล่นได้ง่ายขึ้น นะครับ เพราะข้อนี้ก็คือ ฆ่าตัวที่มี buff ก่อนโดยพื้นฐานนะ เนี่ยแรงด้วยนะดูดิ
綺麗に助けが必要な方がいるはずです。
เมื่อกี้ผมหลบไม่ทันไง เนี่ยแต่พอเราฆ่ามันแล้ว ไอ้ตรง buff เมื่อกี้ไอ้ debuff น้ำแข็งเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะหายนะครับ คราวนี้ผมก็สู้ได้ง่ายขึ้น อันนี้คือไอเดียแต่ว่าสำคัญนะครับ ดูเท้าศัตรู ว่าตัวไหนมี buff นะ ตรงนี้ Abyss Mage มา ตัวนี้ยังไม่มี buff โอ้โดนเฉยเลย เนี่ย อันนี้มันเป็นน้ำแข็ง ถ้าผมไม่เอาไฟมาเนี่ยผมทำลายเกาะมันไม่ได้เนี่ย คือไม่ทันเวลาแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าหยาบมาก เอาศัตรูเอาตัวละครมาให้ถูกธาตุกับศัตรูเนี่ยสำคัญจริงๆ เนี่ยถ้าเกิดเราเข้าใจ ใน dungeon แล้วเราก็เอา ตัวละครมาให้ถูกประเภทเนี่ย เราจะเล่นได้ง่ายนะครับ โอ้โดน นี่ผมจะฆ่าตัว Abyss ก่อน เพราะว่าถ้าผมฆ่า slime เนี่ย Abyss Mage อีกตัวจะเกิด อันนี้ฆ่าพร้อมกันเลย คราวนี้ Abyss Mage ตัวนี้เห็นไหม มีออร่านะครับ ก็คือเป็น debuff
きれいにしませんと。
คือ buff มันแต่ debuff เรา <laughs> อาจจะฟังแล้วงงนิดนึงแต่คือนี่แหละ
掃除の時間です。
เดี๋ยวต้องฆ่ามันก่อนแน่ไงใหม่ละ เห็นไหมดีนะเป็นโนเอลนะครับ เนี่ยแต่ละดันก็มีเทคนิคในการลงต่างกันไปนะครับ ผมคงไม่พูดถึงทั้งหมดเนาะมันเยอะ แต่ว่ามันเป็นภาษาไทยเราอ่านได้เราทำความเข้าใจได้นะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก ส่วนมากคือมันก็จะระบอกเลยว่า ดันไหนควรใช้ธาตุอะไร ไม่ควรใช้ธาตุอะไร ประมาณนั้นเองนะครับ นี่ก็คือเป็นเทคนิคสุดท้าย ในช่วงของ AR40 ก็คือเริ่มเข้าท้ายเกมนะครับ เดี๋ยวถ้าดัน 45 นี้อาจจะยากกว่านี้อีกนะ อนาคตก็คงมียากกว่านี้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ย ทุกคนควรจะรู้เอาไว้นะครับ โอเค คราวนี้เรามาสรุปกันอีกรอบนะครับ ข้อแรกเลยก็คือเลือกตัว damage หลัก 2 ตัว ควรจะคนละธาตุกัน แล้วก็ทำ damage กายภาพได้ มันจะได้รับมือศัตรูได้หลากหลายนะครับผม เรื่องที่ 2 ก็คืออัพอาวุธก่อน เพราะว่าอาวุธเนี่ยส่งผลสำคัญมากต่อพลังโจมตีของตัวละครสำคัญกว่าเลเวลเยอะเลยนะครับ ต่อมาคืออัพเลเวลพรสวรรค์นะครับ พยายามอย่างน้อยเนี่ยคือ 4สำหรับตัว damage หลัก ถ้าเป็นไปได้ก็ขึ้นให้ถึง 6 เลย ต่อมาคือพรสวรรค์เลื่อนขั้นครั้งที่ 4 นะครับ ตัวไหนที่มีพรสวรรค์ ขั้น 4 ดีๆเนี่ยก็คือคุ้มที่จะอัพนะครับ แล้วก็พวกตัว damage หลักนี่คือเราก็ต้องเลื่อนขั้น 4 แล้วก็อัพเลเวลให้ตันเท่าที่จะตันได้อยู่ละ ต่อมาคือเรื่องค่าพลัง artifact กับอาวุธนะครับ ก็คือตามตารางนี้นะ พยายามเลือกใส่ให้มัน combo กันนะครับ ต่อมาก็คือเซตของตัวละคร sup ก็คือที่พูดไปที่มีเซตธาตุลม DX No Base พวกนี้นะครับ ใส่ให้ถูกตัวไม่ต้องลงทุนเยอะมากก็ได้ แค่ใส่ให้ถูกเซตมันก็ sup ทีมได้ดีขึ้นเยอะเลย เห็นก็คือรู้วิธีทำลายเกราะก็นี่นะครับ พวกในส่วนของเกราะกับค่าต้านทานนะ ถ้าเรารู้ก็จะทำ damage ศัตรูได้ดีขึ้นนะครับ ในส่วนของเกราะนี่คือเรียกว่าสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ <laughs> ถ้าทำลายไม่ได้นี่หยาบจริงๆ ข้อที่ 8 ก็คือกินอาหารช่วยได้นะครับ เวลาลงดัน เพราะว่าคงไม่ได้ใช้ในที่อื่นนอกจากลงดันละ ข้อที่ 9 ก็คืออ่านรายละเอียด dungeon นะครับ จะได้รู้ว่าควรใช้ธาตุไหน และไม่ควรใช้ธาตุไหน แล้วก็ข้อที่ 10 ก็คือฆ่าศัตรูที่มี buff ก่อนจะทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เป็นทั้งหมดของวิดีโอนี้นะ ยังไงถ้าเกิดวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ